รวมพลังท้องถิ่นช่วยกันซ่อมแซมถนนเพื่อให้ประชาชนได้ใช้สัญจรค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 15 สิงหาคม 2514 นายบังเอิญพึ่งโพทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ร่วมกับนายฤยศผู้ทอง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนายอำนวยจันเจก นายทองพินจอมวงศ์ รองนายกอบต.อ่างทอง นายอุดมทรัพย์เดชกุลกำจร เลขานายกอบต.อ่างทอง นายธานินบุญนี ปลัดอบต.อ่างทอง นายวิชิตจ้อยร่อย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 3 บ้านเกาะสีดา นายรัฐพงษ์บุญเล่า ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 10 บ้านสีดางาม พร้อมด้วยชาวบ้านหมู่ที่ 3 และหมู่ที่ 10 และพนักงานอบต.อ่างทองรวม 50 คน ร่วมกันออกมาพัฒนาซ่อมแซมถนนลาดยาง ที่ได้ชำรุดเสียหายมานานหลายปี สำหรับถนนสายเพชรเกษมวัดถ้ำคีรีวงศ์เป็นอีกเส้นทางหนึ่งเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวชื่อดัง มีระยะทางผ่านตำบลอ่างทองกว่า 4 กิโลเมตร ได้ชำรุดเสียหายมาหลายปี ถนนเส้นดังกล่าวเป็นความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ แต่ที่ผ่านมาช่วงที่ชำรุดยังไม่มีการซ่อมแซม ทำให้ชาวบ้านนั้นสัญจรไปมาลำบากมากขึ้น เนื่องจากเป็นหลุมเป็นบ่อ ซึ่งนายบังเอิญพึ่งโพทอง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ร่วมกับนายฤยศผู้ทอง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ควักทุนส่วนตัวสนับสนุนปูนซีเมนต์ผสมเสร็จกว่า 10 ตัน เพื่อหยอดหลุม พร้อมทั้งขออนุญาตจากอบจ.ซ่อมแซม เพื่อให้ชาวบ้านได้สัญจรไปก่อน โดยได้แรงจากชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านมาร่วมกันพัฒนาในครั้งนี้